เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ
เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Shooter Legends ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Shooting เนาะยิงกันอะไรแบบนี้นะครับ ผมสามารถที่จะณตอนนี้เนี่ยเปิดโหลดอยู่นะครับในส่วนของ store ต่างประเทศนะ ใครสนใจลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็ภาพถือว่าค่อนข้างสวยนะเวลาเข้าไปเล่นนะครับ สวยเลยทีเดียวแหละนะครับผมในส่วนของภาพเกมนะครับเราสามารถที่จะมาปรับตั้งค่ากราฟิกได้นะครับถ้าเกิดว่าภาพมันยังไม่สวยมากนะครับเนี่ยกดเข้ามาตรง setting ตรงนี้นะครับแล้วก็มาปรับได้เลยเห็นไหมมันจะมีให้เรามาปรับในส่วนของเรื่องเสียงต่างๆนะครับแล้วก็ FPS นะครับถึง 90 FPS ได้เลยนะครับแล้วก็มีกราฟิกตรงนี้ครับปรับถึงUltra ตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคนแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะกินสเปคมากมายนะครับน่าจะปรับได้ทุกคนนะในส่วนของโทรศัพท์เนาะก็ลองมาปรับกันดูครับส่วนภาษานะครับผมก็ตามนี้นะครับเนี่ยมันยังไม่มีภาษาไทยนะครับส่วนภาษาอื่นก็จะมีการปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับที่เปิดอยู่นะตอนนี้ก็จะมีตามนี้นะครับผมประมาณนี้เนาะ บรรยากาศในส่วนของหน้าเมนูตรงนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เราสามารถที่จะมาทำการตั้งชื่อได้นะเนี่ยครับ มาเดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อก่อนแล้วกันนะครับเปลี่ยนเป็นชื่อของผมเองนะครับโอเค นี่แล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับเป็นการตั้งชื่อของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศการต่อสู้หน่อยก็แล้วกันนะครับผมโอเคกด play ไปเลยนะครับ เวลาที่เราจับคู่นะครับค่อนข้างเร็วทีเดียวนะนี่ครับมาแล้วโอเคจับคู่แล้วครับภาพบรรยากาศโอเคเลยนะจากที่ผมลองเล่นนะครับใช้ได้เกมนี้ใช้ได้นะครับถือว่าเป็นการเล่นแบบว่าฆ่าเวลาได้ดีทีเดียวนะครับผมนี่มาแล้ว อันนี้คือภาพกราฟิกแบบเต็ม steam แล้วนะที่ผมปรับนะครับ โอเคมาจัดไปฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายเรานะครับไปบ้างอะไรยังไงฝ่ายศัตรูนี่มาแล้วโอเคไปเลย อึ๊บ ในส่วนของการยิงนะครับเราสามารถที่จะหันอย่างนี้ครับแล้วก็มันจะยิงอัตโนมัติไปเลยเห็นปะเนี่ยครับผมไม่ได้กดยิงนะผมแค่หันแบบไอ้เจ้าปุ่มยิงไปนะครับแค่นั้นแหละนะครับผมหันเป้าไปอะนะครับ
First down. Double liquidation. Triple liquidation.
นี่จัดไป ยิงเพื่อน นี่สามารถกดใช้ skill ได้นะครับโอ้ยกดไม่ทันว่ะผมกำลังจะใช้ skill ของตัวละครตัวนี้เลยฮะ skill ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะแล้วก็เราสามารถ warp ได้นะครับมายืนตรงนี้ค้างๆไว้แล้วก็ทำการ warp แบบนี้เห็นไหมปึ๊บนี่ครับ warp มา ยิงปุ้ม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 โอเคนี่โอ้ยผมเกือบตายเหมือนกันนะถ้าเกิดเราใกล้จะตายนะครับเราหาที่หลบนิดนึงนะแล้วก็เนี่ยรอให้แบบเลือดมันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคไอ้นี่มัน warp มาแล้ว <laughs> มันมองไม่เห็นผมแน่ๆเลยนะครับ โอเคครับ สังเกตนะครับว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่เราแบบนับ kill นะครับมันจะมีบางโหมดที่เราจะต้องไปเก็บของอะนะครับฝั่งไหนเก็บของได้เยอะสุดก็จะชนะไปนะครับแต่ว่าอันนี้คือประมาณว่าเป็นการนับ
60 seconds left.
kill นะครับผมฝั่งไหนที่แบบ kill เยอะๆเนี่ยนะครับก็จะชนะไปเลยนะ โอเคเดี๋ยวปึ๊บผมมาตรงนี้ก่อน โอเคอุ้ยศัตรูตรงนู้นอุ้ยด้านบนด้านบนตูมนี่ เรียบร้อยมาอีกนี่แน่สวยงามอุ้ยเยอะว่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่จัดไปจัดไปเพื่อนไปอีกใกล้จะตายแล้วใกล้จะตายแล้วนี่สวย สวยสวยยิงอย่างนี้ครับกดใช้
30 seconds left.
skill เห็นป่ะ skill มันจะยิงค่อนข้างแรงครับไอ้ตัวนี้
Double liquidation.
วูมโอเคโอ้โห เฮ้ยแต่ฝั่งผม เฮ้ยฝั่งผมตามนี่หว่านะตอนนี้นะฮะ ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ฝั่งผมตามอยู่ บูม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 ไอ้นี่นี่ บูมบูมบูม
10 seconds.
เรียบร้อยสวยแต่ก็ยังตามอยู่เหมือนกันครับ ไหวหรือเปล่าเนี่ย กดใช้นี่แน่ skill โอเคสวย ยิงตัวนี้ด้วยโอ้โหแล้วก็ เรียบร้อยครับ
We are defeated.
ฝั่งนู้นเขา kill ได้เยอะกว่าฝั่งผม kill ได้แค่17นะฮะก็เป็นอันแพ้ไปนะครับบรรยากาศตัว gameplay อย่างที่เห็นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะนี่ผมได้ MVP ด้วย kill เยอะที่สุดนะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะนี่ตัวละครเนี่ยเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้ด้วยนะครับเวลาที่เราได้ของได้อะไรมาเนาะนี่ฮะ เกือบจะเปิดกล่องได้แล้วแต่ว่ายังเปิดไม่ได้นะต้องสะสมไปอีกนะครับต้องไปเข้าไปต่อสู้อีกหน่อยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับกดเข้ามาดู มันจะมีของให้เราเก็บด้วยนะครับเนี่ยค่อยๆเล่นไปนะครับแล้วก็จะมีการปลดล็อกเนี่ยมีแจกตัวละครเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับประมาณนี้โอเคส่วนตัวละครตรงนี้นะครับเราอยากจะอัปเกรดแล้วก็สามารถที่จะกดเข้าไปเลือกดูตัวละครได้แล้วก็ทำการอัปเกรดมันได้นะครับผมลองกดเข้ามาดูตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นตัวละครเห็นป่ะถ้าเกิดจะอัปเกรดนะครับสังเกตดูตรงนี้นะมันจะมีเศษชิ้นส่วนอะไรพวกนี้นะครับของตัวละครถ้าเกิดว่ามันเต็มตรงนี้เราสามารถอัปเกรดได้นะครับเนี่ยเห็นป่ะตัวนี้ก็ยังอัปเกรดไม่ได้ตัวนี้ผมอัปเกรดไปแล้วนะครับเนี่ยจน rank ที่3แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนการอัปเกรดก็จะต้องใช้อันนี้ครับในการอัพนะครับผมมันจะมีบอกอยู่นั่นเองนะครับอันนี้คือnew mission เนี่ยกดเข้ามาดูดิ มี mission ใหม่เหรอ อ๋อโอเคอ๋อมี Battle Royale ด้วยนี่หว่าเดี๋ยวไปลองหน่อยดีกว่านะจะเป็นไงนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะไหวหรือเปล่าอ๋อนี่ไงฮะกดเข้ามาแล้วก็กด play เข้าไปนะครับเดี๋ยวเปิดกล่องก่อนแล้วกัน โอเคครับว่าได้อะไรปึ๊บ แล้วก็ได้เศษชิ้นส่วนในเจ้าตัวนี้มาครับณตอนนี้ผมว่าผมน่าจะอัปเกรดมันได้แล้ว โอเคเดี๋ยวลองกดมาเลือกอ๋อยังนี่หว่ายังเหลืออีก5นะครับต้องเหลืออีก5เศษอะถึงจะอัปเกรดมันได้นะครับเสียดายว่ะ เดี๋ยวลอง Battle Royale หน่อยดิ มาลองดูแล้วกันนะครับ Battle Royale อันนี้กดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นไง มันจะเป็นเหมือนกับBattle Royale ทั่วไปหรือเปล่า จะต้องโดดร่มหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เคยลองเหมือนกันนะครับ มาเลย ปึ๊บ รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่มาแล้ว Battle Royale แบบนี้เหรอวะ มีแนะนำสถานที่นะครับ นี่โหมด Battle Royale ครับ โอเค มาแล้ว ปึ๊บ เหมือนแผนที่มันจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะ แล้วก็อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ เราเก็บไม่ได้ด้วยเหรอ นึกว่าจะเก็บได้นะ นี่ครับ เริ่มนับเวลาถอยหลัง ใครจะอยู่รอดปลอดภัยเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับ มีวงบีบหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกัน
First down.
แต่แผนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า แคบน่าดูเหมือนกันนะ หรือว่ามันจะเป็นห้องรอวะอันนี้ อาจจะเป็นห้องรอก็ได้นะ เดี๋ยวรอดูครับ มันนับถอยหลังอยู่ไง เนี่ยเห็นป่ะ นับถอยหลังแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปป่ะ บูม โอเค สวยงาม เฮ้ย ยิงมาจากไหนเนี่ย หรือยังไงกันแน่วะเนี่ย ผมงงเหมือนกันนะ เพราะว่ายังไม่เคยเข้ามาลองเล่นครับ อันนี้ ยิงได้ โอ้ยิงได้แบบนี้ บูม โอเค แล้วก็เก็บเป็นอันนี้ มีวงบีบด้วยนี่ไง ไอ้นี่มาแล้ว โอ้ใช้ บูม นี่แน่พวกนี้ ตูม สวย โอเค แจ่มครับ ไหนไหนมีอีกเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเสียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
One on one.
เอาละครับ1 ต่อ 1ครับผม1 ต่อ 1แต่ไม่เห็นอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเหมือนกัน นับถอยหลังครับ อุ้ยนั่นไงเจอแล้ว อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เห็นแวบๆนี่ครับ มาเพื่อน มาเพื่อน อุ้ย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  ปืน reload แล้วก็เรียบร้อ ย
We are victorious.
ชนะเฉย เข้ามาลองเป็นครั้งแรกนะครับผม บรรยากาศตัวเกมก็จะมีประมาณนี้เนาะนะครับ น่าจะมีอีกหลายโหมดเหมือนกันนะ ก็ยังไงมาลองเล่นดูได้นะครับ ผมเอาบรรยากาศคร่าวๆในส่วนของตัวเกมมาให้ดูนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่า mission ตรงนี้เราจะทำสำเร็จนะมาดูซิได้อะไร อ๋อ นี่ไงด้านบน อ่ะโอเค กดเข้ามา แล้วก็กดรับของรางวัลไป นี่ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม ยังไงก็ใครสนใจเชิญโหลดได้เลยนะครับ ลิงก์ APK ติดตั้งไว้ให้แล้วนะครับ ไว้เดี๋ยวค่อยเจอกันละกันนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม